สี่สิบสาม วันผ่านไปแล้ว ความเงียบงันจากการเจรจาระหว่างสองชาติ กลายเป็นเหมือนมีดกรีดความหวังที่ริบหรี่ของสี่ชีวิตคนไทยที่ถูกจับกุมโดยทางการพม่า พวกเขายังคงถูกกักขังในแดนต่างถิ่น โดยไม่มีวี่แววของการได้รับอิสรภาพ หรือแม้กระทั่งข่าวคราวที่ชัดเจน เกี่ยวกับชะตากรรมของพวกเขา ย้อนกลับไปในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว เสียงปืนจากเรือรบของกองทัพพม่า ได้ดังสนั่นกลางทะเลอันเวิ้งว้าง การยิงที่ไร้การเตือนล่วงหน้านั้น ไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ แต่ยังทำให้เรือประมงไทย กลายเป็นเหยื่อของความขัดแย้งทางการเมือง สี่ชีวิตของลูกเรือไทย ถูกจับกุมอย่างไร้ความยุติธรรม พวกเขาถูกตัดสินโทษจำคุก ในข้อกล่าวหา ที่ดูเหมือนเป็นเพียงข้ออ้างจากอำนาจ ที่ไม่สามารถต่อรองได้ และในขณะที่ครอบครัวของพวกเขาที่อยู่ในไทย ยังคงนั่งนับวันรอด้วยความหวังที่เจือปนด้วยความกลัว เสียงหัวเราะและการรวมตัว ในครอบครัวช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา กลับกลายเป็นภาพที่เจ็บปวดใจ สำหรับครอบครัวที่ต้องขาดคนสำคัญ ข่าวคราวที่ดูเหมือนจะถูกกลบด้วยกระแสข่าวอื่นๆ ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า สี่ชีวิตนี้ยังมีความหวังหลงเหลืออยู่หรือไม่ เสียงของคนในครอบครัวเริ่มดังขึ้น พร้อมความโกรธแค้นผสมกับความอ้อนวอน ทำไมชีวิตของคนไทย ถึงดูเหมือนไม่มีค่าในสายตาของรัฐบาล การเจรจาไปถึงไหน หรือว่าเราต้องปล่อยให้พวกเขาเผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง ในมหาสมุทรกว้างใหญ่ จุดที่ลูกเรือไทยลอยลำอยู่ ในวันที่พวกเขาออกไปหาปลา กลายเป็นพื้นที่แห่งคำถาม ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนว่าเป็นของใคร ไทยหรือพม่า หรือพื้นที่ทับซ้อนที่ไร้การตกลง คำถามนี้อาจดูง่ายในเชิงภูมิศาสตร์ แต่กลับซับซ้อนและร้อนแรง ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ ทว่าก่อนที่คำตอบจะถูกเปิดเผย ทางการพม่าเลือกใช้วิธีจบเกมไว ด้วยการบังคับใช้กฎหมายของตน ตัดสินโทษลูกเรือไทยทันที โดยไม่มีโอกาสให้ฝ่ายใดโต้แย้ง ลูกเรือไทยถูกตัดสินจำคุกอย่างรวดเร็ว ราวกับกระบวนการทั้งหมดถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ไม่มีการเปิดพื้นที่ให้โต้แย้ง ไม่มีการสอบสวนที่โปร่งใส ทุกอย่างจบลงด้วยคำตัดสินที่เหมือนคำสั่งศาลแบบเร่งด่วน ปิดฉากชะตากรรมของพวกเขาในฐานะผู้กระทำผิด ส่วนทางการไทย กลับดูเหมือนตกกระไดพลอยโจรอย่างช่วยไม่ได้ ท่าทีที่คลุมเครือและเสียงเรียกร้องที่ไม่ดังพอ ทำให้คำประกาศของพม่าว่า บริเวณนั้นเป็นอธิปไตยของเขา กลายเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับโดยปริยาย แทนที่จะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง หรือยืนหยัดปกป้องพลเมืองของตัวเอง ทางการไทยกลับแสดงท่าทีคล้ายกับว่า เราอาจจะผิดจริง โดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนให้กับประชาชนและครอบครัวของผู้ถูกจับกุม กำหนดการปล่อยตัวที่เลื่อนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากความหวัง สู่ความผิดหวังที่กัดกินหัวใจ ก่อนหน้านี้ กองทัพเรือไทยระบุว่า ลูกเรือไทยทั้งสี่คน จะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวใจของครอบครัวผู้รอคอยเต็มไปด้วยความหวัง แต่วันที่ หก ธันวาคมผ่านไป โดยไม่มีเงาของการปล่อยตัว คำพูดที่เคยสร้างความมั่นใจ กลับกลายเป็นคำสัญญาที่ไม่เกิดขึ้นจริง ขณะที่ครอบครัวและผู้ที่เกี่ยวข้องรอคอยด้วยใจระทึก ศาลจังหวัดเกาะสองของพม่า กลับพิพากษาลูกเรือไทยทั้งสี่คน ว่ามีความผิดในวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราวกับเป็นคำตัดสิน ที่หักล้างทุกความหวังที่พวกเขาเคยมี เสียงกระซิบจากผู้วิเคราะห์สถานการณ์ในเบื้องต้น พยายามปลอบโยนว่า นี่คือขั้นตอนตามกระบวนการ เพื่อเข้าสู่การขอพระราชทานอภัยโทษ ทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุนจากคำกล่าวของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ออกมาเปิดเผยในวันต่อมาว่า ทางการเมียนมา มีแนวโน้มจะปล่อยตัวลูกเรือไทยทั้งสี่คน ในวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันเอกราชของพม่า เสียงคำประกาศนี้ สร้างแสงแห่งความหวังอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน ก็เต็มไปด้วยความระแวงและคำถาม แล้วครั้งนี้จะจริงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆอีกครั้ง เมื่อวันสำคัญมาถึง และรายงานระบุว่า มีคนไทย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ได้รับการปล่อยตัวในวันนั้น คนเหล่านี้ ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับคดีบ่อนการพนันออนไลน์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในจังหวัดท่าขี้เหล็ก แต่ชื่อของลูกเรือไทยทั้งสี่คน กลับไม่ปรากฏอยู่ในรายชื่อผู้ได้รับการอภัยโทษ หัวใจของครอบครัวลูกเรือไทยเหมือนถูกฉีกขาด พวกเขารอคอยด้วยความหวังและความระทึกใจ แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมา เป็นความว่างเปล่าและคำถามที่ไร้คำตอบ เราจะเชื่ออะไรได้ จากคำพูดของคนระดับรัฐมนตรี นี่คือคำถามที่สะท้อนออกมาจากเสียงของสังคม หลังคำมั่นสัญญา และการประกาศที่ดูเหมือนเต็มไปด้วยความหวัง แต่กลับขาดซึ่งความชัดเจนและผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา นายภูมิธรรม ได้ออกมาแถลงถึงความคืบหน้า ในกรณีลูกเรือไทยทั้งสี่คน ที่ยังคงถูกจองจำในเรือนจำพม่า โดยยืนยันว่า รัฐบาลกำลังพยายามเต็มที่ในการแก้ปัญหา นายภูมิธรรมชี้แจงว่ากระทรวงการต่างประเทศ ทหาร ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังทำงานอย่างต่อเนื่อง และทางการพม่าเองก็แสดงความร่วมมือด้วยการปล่อยตัวคนไทยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ที่ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับคดีบ่อนการพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่สำหรับลูกเรือทั้งสี่คน คำอธิบายกลับยิ่งทำให้เรื่องดูซับซ้อน คือต้องปล่อยให้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินไปให้ครบถ้วน นายภูมิธรรมกล่าว และเมื่อถูกถามตรงๆว่า ลูกเรือทั้งสี่คนต้องรับโทษของพม่ามาก่อนใช่หรือไม่ คำตอบที่ได้คือไม่ใช่ แต่กระบวนการยังไม่จบ ประโยคที่ว่า อย่ารู้รายละเอียดมาก เพราะจะทำให้การพูดคุยยากลำบาก กลายเป็นคำพูดที่เหมือนเพิ่มเงามืดให้กับสถานการณ์ สังคมเริ่มตั้งคำถามว่า การปิดบังรายละเอียดนั้น เพื่อปกป้องกระบวนการจริง หรือเพื่อซ่อนปัญหาที่รัฐบาลไม่สามารถจัดการได้ ในขณะที่คำอธิบายของรัฐมนตรี ดูเหมือนเป็นการปลอบโยนเชิงการเมือง เสียงจากครอบครัวของลูกเรือทั้งสี่คน กลับสะท้อนถึงความเจ็บปวด ที่ไม่สามารถบรรยายได้ด้วยคำพูด ลูกเรือของเราไม่ใช่อาชญากร พวกเขาเพียงออกไปหาปลา แต่ทำไมถึงต้องตกอยู่ในกระบวนการ ที่เหมือนคนไม่มีสิทธิ์มีเสียง เกมการเมืองหรือความช่วยเหลือที่ล่าช้า การที่ลูกเรือทั้งสี่คน ยังคงถูกจองจำ สร้างความสงสัยว่า มีอะไรที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการนี้ หรือชะตากรรมของพวกเขา กลายเป็นหมากที่ถูกใช้ในเกมการเมืองระหว่างประเทศ แม้ขณะนี้สถานการณ์จะดูเหมือนกำลังอยู่ในช่วงการเจรจา แต่หากมองลึกลงไป ความหวังของลูกเรือไทยทั้งสี่คน ยังคงดูเลือนลาง เพราะปัญหาสำคัญไม่ได้อยู่ที่กรรมการพื้นที่ชายแดน หรือการประสานงาน ระหว่างกระทรวงการต่างประเทศของไทยและพม่า แต่มันอยู่ที่ใคร ถืออำนาจสูงสุดในการตัดสินใจ มินอ่องลาย กุญแจสำคัญที่ถูกปิดล็อก ในประเทศพม่า ทุกกระบวนการเกี่ยวกับการอภัยโทษ รวมถึงการตัดสินใจเรื่องชะตากรรมของนักโทษต่างชาติ ล้วนขึ้นอยู่กับการลงนาม ของพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผู้นำรัฐบาลทหารพม่าเพียงคนเดียว ทุกคำพูดและการตัดสินใจของเขา มีผลผูกพันโดยตรงต่อชีวิต และความหวังของลูกเรือทั้งสี่คน แต่ในขณะที่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับผู้นำสูงสุด การเจรจาของฝั่งไทย กลับถูกจำกัดอยู่เพียงระดับกรรมการพื้นที่ชายแดน และการประสานงานทั่วไป ที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจโดยตรง ถ้าการเจรจายังคงติดอยู่ในระดับนี้ เราจะต้องรออีกนานแค่ไหน นี่คือคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ เพราะเมื่ออำนาจการตัดสินใจ ไม่ได้อยู่ในมือของคณะกรรมการชายแดนหรือกระทรวงการต่างประเทศ การเจรจาเหล่านี้จึงอาจกลายเป็นเพียงการรอคำสั่งที่อาจไม่มาถึง ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ คือต่อสายตรงถึงมินอ่องลาย ในสถานการณ์เช่นนี้ ทางเลือกที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด คือการให้ผู้นำรัฐบาลไทยอย่างนายกรัฐมนตรี หรือนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ที่มีบทบาทสำคัญในรัฐบาล ใช้เส้นสายหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว เพื่อต่อสายตรงถึงมินอ่องลาย เพราะการพูดคุยระดับผู้นำอาจเป็นทางเดียว ที่จะเร่งรัดกระบวนการนี้ให้เร็วขึ้น หากยังคงรอการประสานงานผ่านช่องทางปกติ ลูกเรือทั้งสี่คน อาจต้องนอนอยู่ในเรือนจำพม่าต่อไปโดยไม่มีกำหนด การเดิมพันที่มากกว่าชีวิตสี่คน นอกเหนือจากความทุกข์ทรมาน ของลูกเรือในเรือนจำ สิ่งที่รัฐบาลไทยกำลังเผชิญคือ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่ค่อยๆหายไป หากไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างรวดเร็วและชัดเจน การถูกตั้งคำถามถึงความสามารถในการปกป้องคนไทย ในต่างแดนจะยิ่งดังขึ้น การทอดเวลาเท่ากับการทอดทิ้ง สำหรับครอบครัวของลูกเรือทั้งสี่คน แต่ละวันคือความทรมานที่ยาวนาน ทุกชั่วโมงที่ผ่านไป เหมือนการนับถอยหลังสู่ความสิ้นหวัง พวกเขารู้ดีว่า ความหวังในการปล่อยตัว ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบุคคลเพียงคนเดียว และหากไม่มีใครเดินหน้าเพื่อกระตุ้นการตัดสินใจนั้น ความหวังก็จะถูกทิ้งไว้ในความเงียบงัน คำถามนี้ไม่ใช่เพียงเสียงสะท้อนของครอบครัวลูกเรือ แต่ยังเป็นคำถามของสังคมไทย ที่จับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ทุกสายตากำลังมองหาความเป็นผู้นำ และการตัดสินใจที่เด็ดขาด เพื่อให้สี่ชีวิตกลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัว และเพื่อยืนยันว่า ประเทศไทยยังยืนหยัดในการปกป้องพลเมืองของตนเอง ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลก ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ